สบายดีพี่น้อง ซักผ้าห่มด้วยมือ
เว้า เว้าดังๆแหน่ สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับภารกิจพิชิตซักผ้าห่ม
โฟมที่เอาให้แขกตุ่มพี่น้อง
บ่แม่นแขก
จีนเขาเจ้าจักมีแต่อิหยังมาหย่อมผมอะ
มันบ่แม่นแขก มีแต่พี่น้อง
พี่น้อง
แขกมาแต่ไส บ่ได้มีแขกจักคน หม้องให้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาตุ้มเพิ่นมานอนนำ ผ้าห่มน้อยแต่ว่านุ่มขนาดพี่น้องแล้วก็ บ่ค่อยตุ้มดอกมันร้อนอากาศร้อน เอาออกมาซื่อๆ เจ้าสิเฮ็ดแนวใดนี่แช่แล้วเอาไป
แช่ไว้แล้วสิลงเครื่องปั่นและซักมือ
แช่แล้วลงเครื่องปั่น เครื่องปั่นตอนนี้ทำงานอยู่แต่ว่าเราบ่อยากส่องเพราะว่าน้ำมันอยากสีดำๆหลายเติบ พู้นน่ะ พี่น้อง อันนี้ซักเสื้อผ้า หมุนติ้วๆเลย พอ ดำหลาย
ดูทรายแตกเลยเฮ้ย
อืมก็แตกตั่วมันอยากแตก นี่
ปานนี้ว่ามี อ้าวสามสองใบนี่คือหน่อยนะ
หยัง
หน่อยดู
แม่นมันมีตัวลุ่มบ่จักตัวใหญ่ มีจักผืนผ้าห่มเจ้านี่
ซักก่อนหกผืน ยัง
ยังอีกอะ
เอาหกผืนให้ดอกก่อน
ทีมงานน้องสลาก็นอนละซ้ายอยู่
สบายดี
ช้างจอแจ๊ะแล้วก็พญานาค พญาเสือบ่เห็น บ่มัก
เสื้อบ่ค่อยอยู่หรอก
บ่มักเข้ากล้อง
ตาบ้า
ขี้อาย
เสื้อนะ
เออ
จะคือหัวมันขี้อาย
อ้าวบ่เห็นจักเทื่อ ให้ว่าแนวใดซะ มื้อใดก็บ่เห็นก็แสดงว่ามันขี้อาย เหลียวมาดูเฮ้ย
เนาะไป
เหลียวมาใหม่ ดำปื้อๆอยู่
สุดเจ้าของก็ยังบ่ได้ใส่
บ่ ดำปื้อๆอยู่ ตู้ซักผ้าคือขาวแท้
สีมัน จะปรับกล่องขาว
กะละมังก็ขาว บักคนผัดจักแนวใด
คนไปยัง บ่
หัวเข่าดำปื้ออยู่
เฒ่าพี่น้องเอ้ยนั่งแต่หมอ ด้านเบิดเพิ่น
แม่นมันพอแล้วบ่จักซักผ้าเจ้าน่ะ
เอาพ่อมันก็ตัดตัว
มันตัดบ่คันมันพอ
โย
เจ้าตั้งจักนาที
สิบห้าพู้น
ป๊าจะมาตั้งเหิงแท้ ห้านาทีก็พอดอก
ผ้ามันสะอาดแฮง
คันสิบห้าน่ะข้อยย้านแต่มันยานนั่นติ
โอ้ยาน
บ่ได้ซักบ่ได้ซักเสื้อดำเราเบิ่งเนาะ มันสิขาวอยู่บ่
เอาบ่ไล่นะฮะได้มันเปลืองสิเอามาไล่อยู่พี่
อ้าว
แล้วก็ปั๊มน้ำพนุ่มแล้วก็เอาเข้าปั่นแห้ง
<laughs> ก็เจ้าคือเฮ็ดอันนั้น
มันสะเวลา เพื่อสิไปปั่นเพื่อสิล้างออกมาอีกน้ำก็ไหลปนเล็ดเลย ขนาดมันไหลอยู่ว่ามันไหลจ้าปะปะปะ
บ่ทันใจ บ่ทันใจ โอ้อันนี้จะเปิดน้ำอันนี้จะเปิดรอไล่บ่นี่ อ๋อ เครื่องซักผ้าเราเอามาตอนแรกเราก็ย่อสองคนแหล้วมันจึงสิขึ้น คุมื้อนี้จับย่อผู้เดียวว่อง เบาขนาด ประมาณห้าโลบ่หรือสิบโลนี่แหละเนาะ
ซักซักเทื่อแรก แล้วก็อย่าซักเลย มีแต่ซักมือแล้วก็ มาปั่นแห้งเอา บัดนี้หน้า บ่ปั่นฮอดมือ
บ่ปั่นฮอดมือแนวใด
บ่ซักฮอดมือ
เออว่าหั้นแหน่ ซักเครื่องอย่างเดียว อันนี้แช่เปียกหมดแล้วผ้าห่มเจ้านี่
อืม
อ่า จะอย่าไปตั้งเฮิงปานนี้เด้อ
เอาสิบ่
เออเอาเอาห้านาทีก็พอ
โอ้มันก็โพดดอก
ตั้งในได้สิบห้าโอ้ยข้อยซักยังบ่พอสองนาทีก็แล้ว
จ้า
เออ อันนี้ตั้งสิบห้าโอ้ สูงสุดบ่สิบห้านี่
อืม
อ๋อเอาเต็มที่เลย ปั่นแห้งอยู่ผ้าห่มนี่
ปั่นหั้นแหละสามันสิแห้ง
ปั่นได้บ่
ได้
แต่โตโต้ยังปั่นได้เนาะ นับประสาหยังอั่นผ้าห่มน้อย
น้ำไหลสางเนาะมื้อแน่
ห้องน้ำธรรมชาติเด้ถึงจะใช้ได้อยู่แต่เราเจาะลงน้ำธรรมชาติ บ่แม่นน้ำประปา อันน้ำประปามันก็ไหลแรง
ปั่น
ห้องน้ำเขาเจ้าผลิตเอาเออ
เขาปั่น เข้ามาแต่ใช้น้ำประปา
อ้าวก็น้ำแม่น้ำคองแม่น้ำเจ้าพระยานั่นติ
เขากองขึ้นบ่
ก็สิแม่นติ
ม่วนเลย
ข้อยก็บ่จักข้อยบ่แม่นกรมโยธาบ่แม่นกรมประปา
มันก็คือว่าน้ำ น้ำคลอง
หยัง
ก็คือว่าน้ำคลองน้ำเจ้าพระยา
อ้าวก็เอาน้ำอันนั้นแหละเฮ็ดน้ำประปาบ่เห็นบ่เป็นเขื่อนเป็น
เขาก็เอาน้ำบาดาลนี่ได้ขึ้น
<laughs> โอ้ย
การตอง
น้ำแม่น้ำ
มันบ่แม่น
โอ้ยเจ้าคือ
เสียงข้อยว่า
เว้าให้ก็ <laughs> แสดงว่าบ่ได้เบิ่งข่าว
ข่าวเขาว่าน้ำคลองบ่
เออแม่น้ำพวกแม่น้ำนี่แหละ บ้านเจ้าจ้อยนี่พี่น้องเอ้ยประกาศคุมื้อ
เขาซื้อผ้ามา
โอ้
ผ้ามาแต่เวียงพุ
พามาแต่นครหลวงเวียงจันทน์ อืม จำพอแล้วก็เจ้าจังประกาศตลอด แล้วเขาไปต่อยอดบ่นี่ อืม แสดงว่าเจ้าจ้อยก็อยู่วัดพุ้นติเดี๋ยวนี้
ยังอยู่ใช้แหน่กันกันเถอะ
เบิ่งไปเบิ่งมันแล่นสิขึ้นฮอดแล้ว
อืมสิตัดละ
ตัวใดตัวใดตัวนี้
ตัวแรก
นี่ เดี๋ยวมันตัดเลยนี่มาแล้วพอดีตัด เอาออก คันบ่มาก็บ่ตัดโอ้ย
ตะกะเอาสิยืมตะกะ
มาแต่เฮิงก็ดีเด้อ
ยืมตะกะมันยืมมา
มันเฮ็ดพร้อมกันได้อยู่บ่ทั้งปั่นแห้งทั้งซักนี่เด้อ
แต่แล้วกันบ่เคย
เฮ็ดโลดพร้อมกันโลด
ต้องให้พระเจ้าเมียนมาบอกเด้อ
ตัวหนึ่งน่ะซักแห้งและตัวหนึ่งน่ะซักน้ำโลด
มือลวกเลยบอกพี่น้อง
มือล้วงแล้วบ่
โอ้ยต้องปรุงน้ำขึ้นกันเนาะ
มันไปชิวนะ
บ่เอาน้ำตัวนี้ได้
บ่ให้เบิ่งเด้
เบิ่งดูน้ำนะเฮ้ย
อือฮึ แต่ข้อยยังบ่อยากกล้าเบิ่ง กาวเกิน ของอันเสื้อผ้าอันเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย โอ้เจ้าคือปลงลงนั่นน่ะ มันก็เปื้อนแล้ว
เสี่ยวก็ไล่อยู่เนาะบ่ได้ไล่อยู่ยัง
ก็นั่นแล้วมันเปื้อนผู้เจ้าถิ่มลงน่ะผู้ เสื้อผ้ามีแต่เสื้อผ้าหม้อง ใส่ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันก็เลย ดำในหลายเติบ ตลาดน้อยตลาดน้อย
เอายังบ่
ได้ตามหาตลาดน้อยนะ
ไอ้กี่น้อยเจ้าผู้สิซื้อยังได้ยินบ่
<laughs>
บ่
ตลาดน้อยพี่น้อง
นายอยู่ถามหา
อ้าวเจ้าบ่เป็นเจ้าบ่ ห้องเขาติ
น้ำล้นพี่น้อง ตลาดน้อยเขาก็จะเอามาขายทุกอย่างที่อยากได้
เอาน้ำรถดอก
แต่บ่มีพวกปลาหมึกกับกุ้ง หาสิไล่ในนี้บัดนี้ เพื่อความรวดเร็วทันใจ
ไล่ตา
ได้แล้วจังไปปั่นแห้ง
เพิ่มกับปั่น
ไปช่องเขาเจ้าเลยแม่เถอะ
ปั่นตัวหุ่มไว้ก่อน
ไปชื่อๆนะ
ไปทางหน้าบ้านถูกป่ะ ป้าอยู่ทางหน้าบ้านถูก เฮ้ยพี่มาทางนี้นะเฮ้ยมาทำไม
อืม
ว่า
เจ้ามาแต่ไส
สบายดีปะลูก สบายดีลูก พี่มานั่งตังเรือตังนอนมานั่งสิ
เอาแนวใดน้ำเต็มอยู่บ่สิยกลงได้
เรื่องนี้เป็นใช้บัวกันหนึ่งคืนมัน นั่งรถ ป้าอยู่ได้มาให้แม่ได้น่ะสีเขียว
เอ้ยลอยเก่งกะดอก เออสีเขียวโลด ทั้งกบทั้งตลาดเนาะ
มันบอกว่าแต่เด้อนอนอยากปิ้งกบเลยลงมาหาเด้อ
ไผบอก
ลืมบอกให้เข้ม
ไอ้แท็กนี้
เก่งเลย
ไอ้แพทนี้ อืม
วัน
สิให้ลงไปหาหยังเอาขึ้นมาให้เราเลย มีการให้ลงไปหาอีก
พี่มาหาหุ่นแล้วนะ ไปอันไปไทยบ่ได้ใส่ไปห่อน้อยเปลือง
แถวเฮาก็มีอันใหญ่ก็
แค่ใด
ปากช่องพู้นแหล้ว
โอ้ยมันบ่ได้ไปเลย
<laughs> ตลาดว่านี่บ่มีว่าซั่น เจ้าเบิ่งแล้ว อืมผู้ซอยพี่น้อง
ที่ซ่องน้อยคือกัน
ผู้ซอยซัก น้องมินนี่ นางเมฆ นางเมฆขลา ชื่อเขาโรงเรียนนางเมฆเมฆขลาเนาะ
ขึ้นมาขึ้นมา
อืมขลา น้ำเต็มแล้ว เอาหลายๆโลดผมมันหลาย ใส่แผบบ่ต้องใช้หลายแผบนะแล้วมันไล่นั่นเกลี้ยง พอบ่ มันไล่นั่นเกลี้ยงเอาอีกน้ำนะเขาจะว่าเอาหลายๆ
อะไรได้บ่
เออ เอาสิบนาทีบ่ จัดไป เก้านาทีพี่น้องเอ้ยเอา เก้านาที พอ
โอ้ยบ่ ร้อยจับเอาใช้ย่างใส่กับอันนี้คนนะ ผมเป็นเป็นไงแค่
อืมไป พอแล้วคันอยากพอก็พอแล้วปิดแล้ว
พ่อหน้าหน้านะ ไปพี่น้ำ
ใส่มืดบ่ผมน่ะ
มันได้บ่เว้ย
โอ้ยมันก็ได้แล้วว่าใส่เต็มหมดนะ ใส่ใส่สองสามอันเอาใส่มันหมดนะ มันก็เปลืองไฟแล้วใส่สองสามอัน
ดีเด้อกระซ้ำนั่นเด้อ
เอาใส่มันหมด อันนี้ใส่สองผืน
สาม
สามใส่หมดโลด ถ้ามันก็แล้วแล้ว
บ่ปิดพาเลย
ปิดก็อย่าปิดก็ปิดมันรับน้ำหนักได้ประมาณ มันเป็น
สิบสองกิโล
สิบสองกิโลนะ มันสิบสองกิโล จัดหนักไปเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันคนซอยฮาตายิ้มเปื่อยๆเรานี่คนซอยแล้วยิ้มเปื่อยๆห้อย
แล้วสบายดีและแล้วสบายดี
ห้อย สบายดีแล้ว
เราไปซื้อกระปุ่น
ยะ
ซื้อกระปุ่นเลย
บ่บ่บ่
ก็มีน้ำนั่นนะ
อือ
เฮ้
ฮึอยาก
เออมามากระปุ่นเลยทบหนึ่ง
ตอนนี้น้ำกำลังสิท่วมบ้าน
บ่มีน้ำนะ
น้ำกำลังสิท่วมบ้าน
ไปเอาเลยเร็วไปเอาไปลูก
ไปเอา
ไปไว้ไว้เอาขนมไปร้านแน่
น้ำกำลังสิท่วมอ้าโตไล่ไปไว้ไล่ไปไว้
เฮ้ยไปจ่ายหาพันกิบก่อนที่ไปเอาหน้ามันมันจะเสด็จมากินน้ำของป่าจะยังมี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแล้วแล้วพี่น้องตากเรียบร้อยพู้นแล้วก็น้ำก็สิท่วมเรือนพอดีเสียถิ่มซื่อๆพี่น้องว่าน้ำนี้ไปรดผักได้แต่เราบ่รดให้มันไหลลงข้าวโลดข้างหน้าแฮ่งน้ำแห้ง
เขาแล้วได้บ่
ข้าวกำลังสิตายเปล่งเปล่งน้ำได้นี่แหละใส่พู้น
ปิด คนเล่นแล้วนี่
สร้างบ้านเสียว
ไก่ที่เราเปิด
ขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งเนาะถ้ามักคลิปใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อะเร็ว แล้วแล้วค่ะ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
แล้วแล้วค่ะ